สโมสรร้อยเอ็ดพีบียูไนเต็ดพร้อมกับนักเตะได้มาเปิดตัว ในกิจกรรมอยู่ที่ไร่มหาเฮงของน้องโจ้มหาเฮงในวันนี้นะครับ ในนามของใช้คำว่าจะใช้คำว่า ทั้ง เป็นตัวแทนของคนในจังหวัดในฐานะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดทั้งในฐานะคนที่เคยทำทีมมาก่อน ทั้งในฐานะคนที่เป็นพี่ชายของน้องๆที่ทำทีมฟุตบอลในตอนนี้ ต้องใช้ว่าเป็นความโชคดีของคนแฟนบอลจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ที่เรามีผู้บริหารสโมสรที่มีความตั้งใจ ในการที่จะสร้างความสุขให้กับแฟนบอลแฟนกีฬาของคนในจังหวัดร้อยเอ็ดผมเคยอยู่ในจุดตรงที่น้องทุกคนอยู่ตรงนี้นี่ผมเคยผ่านมารู้ว่ามันหนักมากเหนื่อยมากก็เป็นกำลังใจให้ ซึ่งปีนี้ ใช้คำว่า ทางผู้บริหารเองนี่ทำงานอย่างหนัก ในการหาตัวผู้เล่นเพื่อที่จะให้ ทีมประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะ ส่วนตัวผมตอนนี้ก็ทำงานหนักเหมือนกันครับทำงานหนักเพื่อความสุขของแฟนบอลเพราะเมื่อก่อนนี่เราแข่งบ่าย 3 โมงบ่าย 4 โมงบ่าย 3 โมงครึ่งแต่จากฤดูกาลนี้เป็นต้นไปนี่เราจะแข่ง 6 โมงเย็นเพราะตอนนี้เราติดตั้งไฟเรียบร้อย สนามหญ้าเรียบร้อย และเป็นสนามหญ้าที่ทีมจาก Thaileague อย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาแข่งท่านเนวินบอกว่าสนามร้อยเอ็ดนี่ดีกว่า Thaileague บางทีมอีกด้วยซ้ำไปท่านเนวินพูดแบบนั้นนะฮะ ผมเองก็ทำงานหนักในการดูแลสนาม เพราะฉะนั้นไม่ได้พูดให้กดดันผู้บริหารนะครับ แต่ว่าสนามตอนนี้เราพร้อมที่จะขึ้น Thaileague 2แล้ว <laughs> เราพร้อมจะขึ้น Thaileague 2เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับทีมว่าจะสามารถทำได้หรือเปล่า เพื่อให้แฟนบอลจังหวัดเรามีความสุขครับ ขอเป็นกำลังใจให้ และก็ฝากแฟนบอลแฟนเพลงทุกคนครับ ติดตามทีมร้อยเอ็ดพีบียูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ครับ สนุกแน่นอนครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณท่านเสก